กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งครับกับ KapomTV นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดไม่สิเราก็กลับมาในช่วงของ Kapom ชวนคุยกันอีกครั้งนะครับ ซึ่ง ในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า ผมกำลังยุ่งเกี่ยวกับฝึกงานอยู่นะครับ เลย ที่เห็นเห็นกันอยู่น้องๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยพี่บอมหายไปไหนทั้งสองอาทิตย์วะก็ผมก็เลยตัดสินใจจะมาลงคลิปสักหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้รีวิวขนมยังไม่ได้อะไร เพราะว่าตอนนี้ยัง ติดฝึกงานนิดหน่อย ก็จะวันนี้ก็จะมาพูด สามประเด็นด้วยกัน ช่วยจำหน่อยนะสามประเด็น ประเด็นแรก ไม่ได้ประเด็นแรกสิ เรื่องแรกที่จะคุยก็คือ ข่าวในวันนี้ที่ผมเพิ่งอ่านมาเนี่ยก็อยากจะบอกให้น้องๆที่ ไม่ได้ดูไม่ได้ดูข่าวพวกเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะครับ ว่าตอนนี้โลกเราไปถึงไหนกันแล้ว วันนี้นะครับเราก็ได้ยินข่าวมาว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กได้ เปิดตัว Social Virtual Reality หรือเรียกอย่างก็คือการที่เราใส่แว่น วี อาร์ โลกเสมือนจริงนะครับ แล้วเราก็ คุยกับเพื่อนผ่านทางออนไลน์ โดยการที่เรามีตัวละคร ที่อยู่ในเกม และเพื่อนเราก็จะเห็นเราอยู่ในเกม ตามที่ผมโชว์ในวิดีโอด้านนี้เลย เนี่ยนี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งแบบว่า มาร์คซักเกอร์เบิร์กเองก็มีตัวละครหลักของเขาเอง แล้วก็คุยเล่นกับเพื่อน เราจะแชร์เซลฟี่กันในนั้น ซึ่งเวลาเราเซลฟี่เนี่ย เราก็จะไม่ได้เห็นว่าเราเป็นหน้าของเราจริงๆอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นเป็นตัวเราเป็นตัวละครกำลังถ่ายรูปกับคนจริง หรือเราจะสกายผ่านกับเพื่อน คุยเล่นกับเพื่อน ซึ่งผมคิดว่าอีกหน่อยเนี่ย คนคงจะไม่แบบว่าออกไปเที่ยวข้างนอกกับ ทางบ้านนะครับ คงจะอยู่กันแต่ในในห้องแล้วก็ขี้เกียจกันไปวันๆนะครับผม ก็ ก็ดีครับ คือเป็นเรื่องดีครับ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องดีที่เทคโนโลยีมันก้าวไกลจนที่แบบว่า เราไม่ต้องออกไปทำหาอะไรกันแล้วนะครับผม ประเด็นที่สองที่จะมาคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือไอ้ก๋อย มันอ้วนขึ้น สองกิโล ภูมิใจไหม นะ อ่ะ ก๋อยอ้วนขึ้น สองกิโลนะครับผม ประเด็นที่สาม เอื้อ ประเด็นที่สามก็ ประเด็นที่สามที่เห็นกันตามใน YouTube คอมเมนต์กันนะครับ ที่เห็นส่วนมากเลยนะครับ ก็คือการที่ น้องๆไปเม้นต์กันตามวิดีโอของแต่ละวิดีโอนะครับว่า ซับมาซับกลับไป คิดว่าการซับมันไม่การซับมาซับกลับไปมันไม่ได้ช่วยให้ น้องดังขึ้นหรือว่าโดดเด่นมากขึ้นนะครับ คือ การได้ซับมันคือมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ให้ดีขึ้นนะครับ คือ การสร้างตัวของตัวเอง ให้มีเอกลักษณ์ และน่าสนใจนั่นแหละครับ จะทำให้ซับของน้องเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับ ผมคิดว่าการที่เราไปเม้นแต่ละเม้นตาม YouTube นะครับ ที่เราเม้นกันว่า กด Subscribe เรานะครับ แล้วเราจะ Subscribe กลับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับกดไลค์มาแล้วกดไลค์กลับ มันก็ไม่มีค่าอะไรอะ การกดไลค์มันไม่มีค่า เข้าใจไหม ก็คือจะให้เข้าใจว่ากด sub ไปก็เท่านั้นครับ แต่ กด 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 sub ผมอะดีแล้ว กด sub ผมดีแล้ว แต่คือหมายถึง จะให้เข้าใจไงว่าคือการกด sub มากด sub กลับไปอะ มัน มันไม่ได้ทำให้อะไรมัน ให้ ให้ช่องน้องมันดังขึ้น หรือว่าให้คนดูมันเยอะขึ้น การที่ให้คนดู การที่คนดูมันเพิ่มเยอะขึ้นน่ะ คือการที่ วิดีโอนั้นมันน่าสนใจและ คนน่ะ สนใจที่จะติดตามดูไปเรื่อยๆ ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกจนยอดวิวมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไง ก็เข้าใจกันตรงนี้ด้วยเนาะว่าการที่เราไปเม้นตามวิดีโออื่นว่าซับมาซับกลับไปอย่างเงี้ย มัน ไม่ ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจริงๆ ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วย ก็มี สามประเด็นหลักด้วยกัน ซึ่งแต่ละประเด็นไม่เกี่ยวข้องหาอะไรกันเลยนะครับผม ก็เป็นเรื่องทั่วไปธรรมดา ก็ นั่นแหละ ต่อไปในเพียงเท่านี้แหละ บอกไปแค่นี้แหละ ก็ วิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็จะพยายามอัพ พยายามอัพทุกๆวันเสาร์จะอัพให้ได้ แต่ จะอัพก็ต้องมีคนช่วยแชร์ กดไลค์ และที่สำคัญข้างล่างเนี้ย อย่าลืมกด Subscribe กันด้วย สำหรับคนหน้าใหม่ที่เข้ามาดูกัน โอเคนะ จริง อย่าลืมกดไลค์กันด้วย โอเคนะ แชร์เพื่อนๆดูด้วยเนี่ย คนที่ติดตามดูทุกวันเม้นแรก เม้นอะไรเนี่ย ดูเข้ามาดูแมว เข้ามาดูอะไรกันเนี่ย ฝากแชร์กันด้วย จริงๆ ฝากช่วยแชร์ด้วย อีกร้อยเดียวจะพันซับแล้ว นิดเดียว ต่อไปพันซับก็จะก้าวไป หมื่น subscriber ให้ได้ ต่อไปก็แสน แต่ล้านหนึ่งนี่ยังมองไม่เห็น ยังมองไม่เห็น ตอนนี้แตะพันให้ได้ก่อน <laughs> โอเค ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่ดิ ยังไม่ลา อย่าลืมว่า อยากถามอะไร อยากให้ทำอะไร อย่าลืมทิ้งท้ายไว้ข้างล่าง คอมเมนต์ แล้วตั้ง แฮชแท็ก ask pom นะครับ แล้วก็จะมารวมเป็นคลิปวิดีโอคลิปหนึ่ง เป็นวิดีโอ ask กับ Pom ว่าจะ ก็คือ คิว แอนด์ เอ แหละ ก็คือการตอบคำถามน้องๆ ว่าน้องๆถามมาอยากรู้อะไร เดี๋ยวตอบกลับไป พยายามจะรวมๆอยู่ ก็ถามมาเยอะๆ จะได้ทำเป็นวิดีโอเร็วๆไงเนาะ พยายาม เดี๋ยวจะพยายามลงทุกวันเสาร์เลย โอเค ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ปิดสันติ peace out.